ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับกราฟ 101 นะครับ ผม Athen เอดมินตัวน้อยจะมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีกันเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไป 2-3 วันนี้ก็2-3 วันที่แล้วไม่ว่างเนาะก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้มาทำคลิปอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับ บิทคอยน์ นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับ บิทคอยน์ ภาพวันก็ยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับ ยังอยู่ในเทรนขาลง ตอนนี้ มันลงมาอีกแล้ว วันนี้ก็ทุบลงมาอีกแล้วเนาะแล้วก็ RSI ภาพวันเนี่ยยังต่ำอยู่ RSI ในภาพวันก็ ต่ำกว่า 50 นะยังเป็นขาลงนะครับในภาพวัน ส่วนภาพสัปดาห์ล่ะ ภาพสัปดาห์นะครับก็ เดี๋ยว ภาพสัปดาห์ให้ระมัดระวัง MACD เนี่ย โมเมนตัมการขายเนี่ยมากขึ้น MACD โมเมนตัมการขายที่มากขึ้น MACD เนี่ย ตัดกับเส้นสัญญาณลงนะเนาะหักหัวลงแล้วก็ RSI Bollinger Band เนี่ย move ตัวออกมาจากแนวต้านแล้วก็ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะหักหัวลงอีกแล้ว แต่ว่า RSI Graph Week เนี่ยยังสูงกว่า 50 นะ RSI Graph Week ยังสูงกว่า 50 แต่ที่ผมบอกว่าอาการไม่ดีก็คือภาพวันเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวอย่างรุนแรงได้เนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ภาพวันก็ได้ตกแนวรับของvolume profile ขาขึ้นตรงนี้ตกไปแล้วเนาะตอนนี้ ตกไปแล้ว Action Zone ก็ยังแดงนะในภาพวัน CDC Action Zone ของอาจารย์พิริยะเนาะยังแดงอยู่ ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรมาก ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านเส้นสีชมพูนะครับ แนวต้านเส้นสีชมพูกับเส้นสีขาวตอนแรกเบรก ทะลุขึ้นไปที่แนวต้านเนาะก็กลับมา pull back กลับมาเนาะ ไม่แน่ใจว่าแนวต้านนี่จะรับแนวรับนี่จะรับอยู่ไหมที่เคยเป็นแนวต้านเก่าอ่ะ ก็ต้องจับตาดูเนาะตอนนี้ก็พยายามพลิก เส้นสีขาวให้เป็นแนวรับนะก็ต้องจับตาดูนะ ถ้ามันหลุดเส้นสีขาวนี่ก็คืออาการไม่ดีนะถ้ามันหลุดเส้นสีขาวเนี่ยอาการไม่ดีแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีการยก low ขึ้นนะเป็น lower high นะก็ อาการก็bullish นะผมมองว่า bullish นิดหน่อยในภาพ4ชั่วโมงนะ แต่ว่าภาพวันเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ส่วน RSI เนี่ย ยังต่ำกว่า 50 นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ MACD เนี่ย sideway เนาะ sideway ข้าง MACD ยังเลือกทางอยู่ แต่ผมให้น้ำหนักไปทางลงนะอาจจะ bullish ก็จริงแต่ทางลงมากกว่าเพราะว่า ถ้าจะมองลงก็ลองมองลงได้นะแต่ว่าถ้ามองขึ้นก็ถามว่าขึ้นได้ไหมก็ขึ้นได้แหละเพราะว่า มันทะลุเส้นแนวต้านสีขาวนี่มาแล้วก็กลับไป retest ใช่ไหม กลับไป retest แต่ต้องดูว่ามัน retest ผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านก็คือ โอเคอ่ะอาจจะไปก็ได้เนาะก็ต้องจับตาดูกันต่อไป ก็สำหรับแผนผมก็คือนะ เปิดออเดอร์เนาะเปิดออเดอร์ตรงไหนตรงนี้ SL อยู่ตรงไหน SL อยู่ใต้เส้นขาวนี้ไม่ควรหลุดนะ ถ้าหลุดก็คือ ตัดขาดทุนนะสำหรับแผนผมนะ แนวคิดของผมคืออะไรครับ ก็ถ้ามัน หลุดแนวรับไปก็อาการก็จะไม่ดีเนาะอันนี้มองว่าเป็นการ retest ก็ได้นะ ก็ เข้าไม้ตรงนี้เนาะแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ใต้เส้นเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้ามันไปก็ไปแต่ถ้ามันลงมาก็ตัดขาดทุนไปเนาะ ส่วนแนวต้านแรกนะแนวต้านที่ยังไม่ผ่านแนวต้านประมาณ53,300ประมาณ53,300แล้วก็มีแนวต้านที่54,000นะแนวต้านค่อนข้างใหญ่ กับเส้นสีชมพูนี่นะ ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ ส่วนท่านใดรอสัญญาณ Action Zone ในภาพวันก็รอได้นะ Action Zone ในภาพวันยังเป็นขาลงอยู่นะอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าชัวร์เนาะอ่ะต่อไปเป็น Total Market Cap เนาะ อ่ะวันนี้ก็ได้ทำการย่อตัวอย่างหนักหนักเหมือนกันเนาะ Total Market Cap ก็ลดประมาณ 4%เนาะคำนวณจากราคา แท่งใหม่เนาะอ่ะ วันนี้ก็MACD ยังต่ำกว่า0นะ Total Market Cap MACD ยังต่ำกว่า0ถามว่าไม่ควรหลุดตรงไหนตรงนี้อาโลนี้ประมาณ 2.129 trillion ตรงนี้ ถ้าหลุดนี่ก็คืออาการไม่ดีนะ ถ้าหลุดอาการไม่ดีเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับ Total Market Cap ในภาพ 4 ชั่วโมงนะระยะสั้นส่วนภาพวันล่ะ ภาพวัน Total Market Cap ก็เป็นขาลงนะ RSI ต่ำกว่า 50 แล้วระมัดระวังด้วย ระมัดระวังเกี่ยวกับภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีเพราะว่ามันหลุดแนวรับสีส้มไปแล้ว ระมัดระวังนิดนึง ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะครับ Bitcoin Dominance วันนี้ เดี๋ยวนะ Bitcoin Dominance นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการบวกขึ้นมาเนาะ เป็นแท่งเขียวมา 2-3 วันแล้วแหละ มีการเบรกขึ้น ทะลุเส้นแนวต้านนี้เนาะแนวต้านสีส้มเนี่ยทะลุขึ้นมา พยายามจะยืนเหนือนะ RSI Bollinger Band move ตัวออกจากแนวรับนะครับ ตอนนี้ก็เชิดหัวขึ้น แล้วก็ MACD ก็มีโมเมนตัมการซื้อเนาะตรงนี้ โมเมนตัมสีเขียวเนาะ แล้ว เส้น MACD กับเส้น Signal เนี่ยเชิดหัวขึ้น แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นในภาพวันนะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ส่วนแนวต้านต่อไปนะ แนวต้านต่อไปตรงนี้นะ เส้นสีขาวเลย แนวต้านค่อนข้างใหญ่นะ มันพลิกตัวเป็นแนวต้านแล้วแหละ ต่อไปเป็นดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังเป็น กรอบสามเหลี่ยมเนาะ วิ่งไปตามกรอบสามเหลี่ยม ตอนนี้ก็ยังยืนเหนือแนวรับเส้นสีส้มเนี่ย สีส้มข้างบนนี้ได้เนาะก็ อาการก็ พอไปได้นะ แต่ว่า RSI เนี่ย RSI Bollinger Band เนี่ย move ตัวออกจากแนวต้านเนาะ มาอยู่ที่แนวรับของ Bollinger Band แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะ RSI ยังสูงกว่า 50 MACD ยังเหนือศูนย์ยังไม่เป็นขาลงนะครับ ก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะดอลลาร์มันวิ่งแรงอ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะมาดูเหรียญเอาคอยให้นะครับ เหรียญแรกก็คือเหรียญไทยเนาะเอาวันนี้ซิก เกิดอะไรขึ้นกับซิกนะครับซิกเนี่ยในภาพวันเนี่ยโมเมนตัมการขายเนี่ยลดลงนะ โมเมนตัมการขายลดลง แต่ว่า RSI เนี่ยดูทรงๆเนาะแต่ยังสูงกว่า 50 นะ RSI เท่าไหร่เนี่ย RSI 59อ่ะ ก็ไปได้นะในภาพวันถ้าจะมองขึ้นนะ ถ้าจะมองลงก็มองได้นะ แต่ว่าถ้าดูในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย 4 ชั่วโมงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ RSI มากกว่า 50 เนาะ แต่ให้ระวัง Bollinger Band เนี่ยที่ RSI Bollinger Band ที่ RSI อ่ะ move ตัวออกจากแนวต้านเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หาจุดเข้าซื้อดีๆก็แล้วกันวางแผนดีๆ ส่วน MACD เนี่ยโมเมนตัมการซื้อลดลงเนาะแต่ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะในภาพ 4 ชั่วโมงเนาะสำหรับซิกก็ ใครจะทำอะไรก็ต้องดูดีๆนะ ต่อไปครับนะครับครับก็ แนวโน้มก็ใกล้ๆเคียงกับซิกเลยครับเหรียญไทยเนาะทั้ง 3 เหรียญเลย แนวโน้มก็ใกล้เคียงกันนะเป็นขาขึ้นอยู่นะในภาพ 4 ชั่วโมงภาพวันก็เป็นขาขึ้นนะ แค่ว่าเรามาระวัง RSI ที่มัน move ตัวออกจากแนวต้านของ Bollinger Band เนาะแต่ว่า RSI ยังสูงกว่า 50 ก็ไปได้เนาะจังหวะนี้ก็ ถ้าจะไปก็ไปนะแต่ว่าระวังสัญญาณขายนิดหนึ่งเพราะว่า Bitcoin มันดึงลงเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไป JFIN นะครับ JFIN ในภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะ โมเมนตัมการขายลดลงนะ ส่วนในภาพ 4 ชั่วโมงล่ะ 4 ชั่วโมงก็คล้ายๆกับ คับและซิกเลยเนาะ ให้ระมัดระวัง โมเมนตัมการซื้อของ MACD เนี่ยลดลงเนาะระมัดระวังนิดนึง หาจุดเข้าซื้อดีๆก็แล้วกัน เตรียมแผนของท่านให้ดีๆเนาะ RSI ก็ก้ำกึ่งๆเนาะประมาณ 50นะยังเลือกทางไม่ได้สำหรับ JFIN นะครับ ต่อไป OMG ครับ OMG ในภาพวันเดี๋ยวผมดูในภาพวันอย่างเดียวนะอันนี้ ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ ภาพวันยังเป็นขาลงนะตัวนี้ลงหนักเหมือนกัน RSI ก็ค่อนข้างต่ำนะ RSI Bollinger Band ก็ move ตัวออกจาก แนวต้านเนาะระมัดระวังนิดหนึ่งอะสำหรับใครเล่น OMG มันก็ตกแนวรับขาขึ้นนี่แล้ว ก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรกับมันมากก็ปล่อยไปเนาะ สำหรับ OMG นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปซูชิ ซูชิ USDT นะครับ ซูชิวันนี้ทำการเด้งเนาะ มันหลุดแนวรับไปนิดนิดแล้วแนวรับตรงเนี้ย ที่ประมาณ 6 5.8 5.8 ที่ผมได้ขีดไว้เนาะ มันก็ตกไปแล้ว แล้วก็เด้ง rebound ขึ้นมาเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือไม่ ในกราฟวันก็ยังเป็นขาลงนะ กราฟวันยังเป็นขาลง แต่ว่า RSI ก็ยังเป็นขาลงกัน แต่ว่า RSI เนี่ย move ตัวออกจากแนวรับ มุ่งหน้าไปยังแนวต้านนะตอนนี้ก็อาการก็ ทรงๆอยู่นะ ก็ยัง ส่วนตัวผมให้น้ำหนักไปทางลงมากกว่า เพราะว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะพาลงเนาะสำหรับซูชินะครับ ต่อไป Sand นะครับเหรียญ Metaverse Sand เนี่ยภาพ Sand เดี๋ยว เสียวภาพ 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น 4 ชั่วโมงอ่ะเป็นขาลงนะ 4 ชั่วโมงยังเป็นขาลง RSI กำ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 กึ่งกึ่งอยู่นะ ยัง sideway ออกข้างอยู่เนาะ แต่ผมมองเป็น sideway down นะตรงนี้ สำหรับ Sand นะครับ ต่อไปบอลนะครับ บอล Tether US Exchange Binance นะครับภาพวันยังเป็นขาลงเนาะ4 ชั่วโมงก็เป็นขาลงนะครับภาพวันยังเป็นขาลง RSI ต่ำกว่า 50 เป็นขาลงนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปวาฬนะครับ วาฬภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ วาฬภาพวันยังเป็นขาลงนะครับ RSI อยู่ RSI Bollinger Band อยู่ที่แนวรับนะ move ตัวจากแนวต้านอยู่ที่แนวรับ RSI ต่ำกว่า 50 นะ เป็นขาลง MACD ต่ำกว่า 0 ก็ยังเป็นขาลงนะครับ ต่อไป Alpha นะครับ Alpha เป็นขาลงเนาะRSI ต่ำกว่า 50 ยังเป็นขาลง แล้วก็ MACD ต่ำกว่า 0 ยังเป็นขาลงนะครับ ต่อไป Uni นะครับ Uni เนี่ย ก็ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะ RSI ต่ำกว่า 50 อยู่ที่แนวรับของ Bollinger Band ก็ยังเป็นขาลงนะครับ ตัวนี้ ต่อไปคอมนะครับ คอมภาพวันก็เป็นขาลงเนาะ เป็นเหมือนเอาคอยทั่วๆไปเลย แต่ว่าแนวต้านเนี่ย แนวต้านเส้นสีเหลืองนี่เลยเอ้ย เส้นสีส้ม แนวต้านเส้นสีส้ม ตัวนี้ก็ได้ move ตัวออกจากแนวรับ หลุดแนวรับตรงนี้ไปแล้วเนาะ แนวรับที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 199 200 เนี่ย หลุดไปแล้ว เด้ง rebound ไปแล้วไม่ผ่านเนาะ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งอ่ะสำหรับคอมนะครับ ต่อไป Chainlink นะครับ Chainlink ภาพวันยังอยู่ในขาลงนะ ภาพวันอยู่ในขาลงตกเส้นแนวรับขาขึ้นตรงนี้ไปแล้ว ก็ระมัดระวังนะครับ ต่อไป BNB นะครับ BNB ภาพวันก็ sideway เนาะ sideway down ยังเป็น sideway down อยู่นะสำหรับ BNB RSI ก็ยังสูงกว่า 50 ก็จริงแต่ว่าระมัดระวังนะระมัดระวังเพราะว่ามัน RSI หักหัวลง ภาพวันผมมองว่าลงต่อนะ เพราะว่าบิตคอยอาจจะลงเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีของ ผม Athen แอดมินตัวน้อยก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ท่านใด ชอบก็สามารถสนับสนุนเข้ามา ใต้คอมเมนต์เนาะ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ หรือจะ สนใจในเรื่องของการเทรดเนาะก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในห้อง Discord ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ให้สำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ